ครับ สวัสดีครับ ผม Sarot Thodsaporn นะครับ หรือในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับ ก็ช่วงเย็นๆของวันศุกร์นะครับ มาอัปเดตสินค้าจะเป็นรถเกี่ยว DC 60 นะครับ มีเล่มทะเบียน1คันครับ อีก2คันไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ บางคันก็ขายตามสภาพไปเลยครับ บางคันก็ ระเบิดเป็นอะไรได้ครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ นี่ครับ ไม่ได้ล้างนะครับ เอามาดูกันแบบนี้ก่อนเลยนะครับ เพราะจริงๆแล้วร้านผมนะครับ ขายรถไถเล็ก เก่าบ้านเก่าญี่ปุ่นคูโบต้าบ้านเรานะครับ ก็ตัวนี้ก็ มีติดติดเข้ามานะครับ เป็นคันก็ขายนะครับ เป็นอะไรก็ขายนะครับ ไม่ว่าท่านจะเอาชิ้นไหนนะครับ โทรสอบถามผมเลยครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0999277348 นะครับ เครื่องดีทั้งหมด 3 คันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เล็บเกี่ยว แบบนี้แล้วนะครับ 2 ตัวนะครับ นี่นะครับ ถอดทุกชิ้นนะครับ ที่คุณลูกค้าต้องการนะครับ ร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วทีนี้จะเป็นรถไถเล็ก กับบ้าน กับญี่ปุ่นก็มีนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อผมสายตรงเลยครับ อะไรถอดไม่ว่ารถเกี่ยว คูโบต้าอิโนโมโตอิซกิชิบุระมิตซูบิชินะครับ 0999277348 ID Line JRR 2015 นะครับ อะไรแฟนใหม่ผมขายนะครับ 0848821716 นะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ กับผม Sarot Thodsaporn นะครับ และยังอยู่ในโกดังนู้นก็มีครับ ก็ขออนุญาตลงคลิปวันละคลิป2คลิปนะครับ สาขา2ตั้งอยู่ตำบลชอนน้อยอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ เป็นร้านน้องชายผมครับ ส่วนตัวผมเป็นร้านพี่ชายครับ ชื่อวิรัตแท็กเตอร์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0819943569 นะครับ ที่นู่นจะเป็นรถไถเล็กเก่าญี่ปุ่นนะครับ อย่างเช่นอิโนโมโตอิซกิ คูโบต้า แล้วก็ฟอร์ดนะครับ ลองโทรสอบถาม ทางร้านนู้นได้เลยครับ ถ้าอยู่ในเขตทางลพบุรีสระบุรีนะครับ ติดต่อสายตรงทางนู้นเลยครับ แต่ส่วนผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ยินดีให้คำปรึกษาและยินดีแนะนำทั้งสองร้านนะครับ เรื่องปัญหาเรื่องรถไถเรื่องอะไรถอด ติดต่อผมเลยครับ สายตรงครับ ย้ำเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0999277348 ID Line JRR 2015 นะครับ ขอบคุณครับ